นี่คือสภาพภายใน เค เค ปาร์ค เมืองสแกมเมอร์ ใหญ่ที่สุดในเมืองเมียวดี ประเทศเมียนมา หลังจากมีปฏิบัติการในการกวาดล้างสแกมเมอร์ และรัฐบาลเมียนมาได้เข้าไประเบิดอาคารสแกมเมอร์ภายใน เค เค ปาร์ค จนมีสภาพพังราบเป็นหน้ากลองอย่างที่เห็น ปฏิบัติการในการกวาดล้างสแกมเมอร์ใน เค เค ปาร์ค เมืองเมียวดี ประเทศเมียนมา ซึ่งทางรัฐบาลเมียนมาเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ แล้วก็มีการระเบิดอาคารสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นอาคารที่ตั้งอยู่ด้านหลังนี้นะคะ The Reporters มีภาพของอาคารใน เค เค ปาร์ค ที่ถูกถล่มพังราบเป็นหน้ากลองนะคะ ก็จะเหลือแต่ซากอาคารที่วางเรียงรายอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นปฏิบัติการในการกวาดล้างสแกมเมอร์ โดยขณะนี้เองนะคะ นอกจากอาคารที่ถูกระเบิดถูกถล่มแล้ว ก็ไม่มีคนอยู่ภายในเมือง เค เค ปาร์ค ที่อยู่ด้านหลังนี้ค่ะ สภาพภายในเมือง เค เค ปาร์ค ในเมืองเมียวดี ประเทศเมียนมา หลังจากที่รัฐบาลเมียนมาได้เริ่มปฏิบัติการในการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ไม่มีใครอยู่ภายในเมือง เค เค ปาร์ค แล้ว บริเวณทางเข้ามีกำลังทหารเมียนมาคอยคุมพื้นที่รวมถึงทางกองกำลัง บี จี เอฟ พื้นที่ภายในมีสภาพเหมือนเมืองร้างและอาคารที่ถูกทำลายจากระเบิด ซึ่งจะเห็นร่องรอยของซากปรักหักพังที่ถูกรื้อถอนและทำลาย อย่างนี้เป็นซากอาคารที่ถูกระเบิด ซึ่งมีลักษณะอาคารที่ถล่มลงมาได้รับความเสียหายอย่างหนัก พื้นที่บริเวณนี้มีอาคารที่ถูกระเบิดและเสียหายไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย หลัง รัฐบาลทหารเมียนมามีการแถลงผลปฏิบัติการในการกวาดล้างสแกมเมอร์ใน เค เค ปาร์ค สามารถทำลายอาคารที่เป็นแหล่งของสแกมเมอร์ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย หลัง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจนถึงวันนี้ สิบหก พฤศจิกายน ยังคงมีการระเบิดอาคารทุกวันและได้ยินเสียงระเบิดมายังฝั่งไทยที่บ้านแม่กุไหมท่าสูง ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งส่งผลกระทบกับประชาชนในฝั่งไทยเป็นอย่างมาก จากสภาพที่เห็นอาคารที่ถูกทำลายก็เหลือเพียงซากและโครงของอาคาร บางแห่งก็ถูกรื้อถอนไปทั้งหมด ซึ่งสภาพที่เห็นก็มีทั้งอาคารที่คาดว่าจะใช้ในการทำงานของสแกมเมอร์ ซึ่งเรียกว่าคอมพาวด์ ซึ่งจะอยู่เป็นตึกๆ และเป็นอาคารที่ตั้งเรียงรายกัน มีทั้งร้านอาหาร แล้วก็คอนโดมิเนียมหรือที่พัก รวมถึงโรงแรม และอาคารที่คาดว่าจะเป็นที่ตั้งของคาสิโน ซึ่งมีที่ตั้งของอาคารเรียงราย เนื่องจากก่อนหน้านี้ เค เคปาร์ค ถือเป็นอาณาจักรสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษในการดูแลของกองกำลัง บี จี เอฟ แต่มีการพัฒนาจากเมืองที่ทำคาสิโนและเอนเตอร์เทนเมนต์ มาทำสแกมเมอร์ โดยกลุ่มนายทุนจีนที่มาเช่าพื้นที่ รวมถึงมีการนำพาชาวต่างชาติเข้ามาทำงานอยู่ใน เค เคปาร์ค ซึ่งนี่เป็นโรงแรมที่มีขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใน เค เคปาร์ค และสามารถมองเห็นได้จากฝั่งไทย มีสภาพถูกทุบทำลายแต่ไม่ได้มีการระเบิดพังลงทั้งหลัง ซึ่งข้างๆกันก็จะเป็นแหล่งสถานบันเทิงแห่งใหญ่ที่สุดใน เค เคปาร์ค เรียกว่า ซูเปอร์ปาร์ตี้ ซึ่งถือเป็นสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของ เค เคปาร์ค เช่นกัน มีการรื้อถอนทำลายและทุบตัวอาคารอย่างในสภาพที่เห็น เช่นเดียวกับอาคารที่อยู่บริเวณรอยรอบ ก็มีการรื้อถอน และไม่มีคนอยู่ภายในนี้แล้ว ซึ่งปฏิบัติการของรัฐบาลเมียนมามีการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งมีทั้งคนจีนและชาวต่างชาติ รวมกันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด ประเทศ โดยมีการจับกุมโดยทางเมียนมาประมาณ สองพัน คน และมีการหนีเข้ามาฝั่งไทย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมของนานาชาติ เพราะนอกจากคนจีนแล้ว ยังมีชาวอินเดีย ปากีสถาน เนปาล คนเอเชีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ รวมถึงคนไทยที่ทำงานอยู่ใน เค เคปาร์ค ยิ่งไปกว่านั้น ที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมของคนแอฟริกา ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาใต้ รวันดา ยูกันดา บุรุนดี แคเมรูน ซึ่งถือเป็นกลุ่มคนที่มาจากทวีปแอฟริกา และที่นี่เคยมีการกวาดล้างไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็สามารถที่จะนำชาวต่างชาติรวมถึงคนจีน ออกจาก เค เคปาร์ค ไม่ต่ำกว่า สามพัน คน แต่สุดท้ายคนเหล่านี้ก็ยังคงมีการดำเนินการและทำงานอยู่ จนกระทั่งมีการกวาดล้างเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มีคนรวมกันอยู่ที่นี่ไม่ต่ำกว่า สี่พัน คน และจากสภาพที่เห็น มีห้องพักที่ใช้เป็นห้องทำงาน มีการแบ่งโซน มีอาคารที่เขียนป้ายว่า ดี สอง เอฟ สี่ และนี่ก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ภายใน เค เคปาร์ค ส่วนอาคารต่างๆ บางแห่งยังไม่มีการรื้อถอนหรือทำลายทิ้ง แต่ส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกทำลายทิ้งไปหมดแล้ว ซึ่งล่าสุดพลเอกมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาได้ประกาศที่จะกวาดล้างสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ และใช้ปฏิบัติการที่มีการกวาดล้างใน เค เค ปาร์ค เป็นผลงานของรัฐบาลเมียนมา ในขณะที่กองกำลัง บี จี เอฟ ก็ประกาศที่จะมีการกวาดล้างสแกมเมอร์ในเมืองชเวโกโก ซึ่งคาดว่าจะมีคนอีกไม่ต่ำกว่า สองพัน คน จึงต้องจับตาปฏิบัติการในการกวาดล้างสแกมเมอร์ของรัฐบาลทหารเมียนมา ว่าเป็นเพียงการสร้างภาพ หรือต้องการที่จะมีการใช้การปราบปรามสแกมเมอร์เข้ามายึดรัฐกะเหรี่ยง ในขณะเดียวกันกองกำลัง บี จี เอฟ รวมถึงกองกำลัง ดี เค บี เอ ที่อยู่ในพื้นที่บริเวณเมืองเมียวดี เป็นกองกำลังที่มีการให้เช่าพื้นที่ และมีความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์อยู่ในบัญชีของสหรัฐอเมริกา ก็ถูกจับตาว่าจะมีการกวาดล้างสแกมเมอร์ และกวาดล้างเครือข่ายที่มีผู้นำกองกำลังเหล่านี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทัปปนี อศรีชัย The Reporters รายงาน